มาปิดท้ายกันที่การค้นพบปลิงควายชนิดใหม่ของโลกกันครับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค้นพบปลิงควายนครพนม ปลิงควายชนิดใหม่ของโลก พร้อมเปิดเผยคุณสมบัติของปลิงทางด้านการแพทย์ครับ ศาสตราจารย์ดรสมศักดิ์ปัญหา อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หัวหน้าหน่วยปฏิบัติการวิจัยซิสเทมาติกของสัตว์ ได้ลงพื้นที่ทำการวิจัยค้นพบปลิงควายนครพนม ซึ่งพบในจังหวัดนครพนม และเป็นการวิจัยพบปลิงชนิดใหม่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สำหรับปลิงควายนั้นจะพบได้ตามแหล่งน้ำจืดทั่วไป เช่น ห้วย หนอง คลอง และบึงครับ
เราจะพบว่าที่จังหวัดนครพนมเนี่ย นะครับมีการนำปลิงควายเนี่ยมา เนี่ยนะครับตากแห้งส่งขาย นะครับส่งนอกนะครับเก็บปลิงควายเนี่ยส่งนอกไปเลยแล้วเราไปศึกษาปลิงควายที่นครพนมเนี่ยเราก็พบว่าในบ่อนะในธรรมชาติเนี่ยนะครับจะมีปลิงอยู่สองชนิดสายพันธุ์ว่ายอยู่คู่กันนะครับเมื่อเราดูนำมาตรวจสอบแล้วเนี่ย นะครับจากชวาจากปลิงควายทั่วไปแล้วเราก็มาพบปลิงควายนครพนมชนิดใหม่ ของโลกชนิดนี้นะครับซึ่งเราก็มีการตีพิมพ์แล้วก็มีการพิสูจน์ด้วยการดูจากโครโมโซม ซึ่งชนิดใหม่เนี่ยจะมีจำนวนโครโมโซมเนี่ยนะครับต่างกันโดยสิ้นเชิงจากปลิงควายสองชนิดแรกแล้วเราดูด้วย ดี เอ็น เอ เดี๋ยวนี้สมัยนี้ถ้าไม่ ดี เอ็น เอ ก็ถือว่าล้าสมัยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเอา ดี เอ็น เอ มาวัดดูระยะห่างทางพันธุกรรมเห็นได้ชัดว่าแยกออกจากกันเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในระบบนิเวศสองตัวอยู่ด้วยกันอาจจะแบ่งหน้าที่การทำงานนะครับตัวใหญ่หน่อยก็อาจจะกินอีกอย่างหนึ่งตัวเล็กหน่อยก็ กินอย่างถึงได้มีสปีชีส์แยกออกไปได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากในเชิงความรู้พื้นฐานแล้วก็ในเชิงของการนำไปใช้ประโยชน์
ศาสตราจารย์ดรสมศักดิ์กล่าวเพิ่มเติมอีกว่า ที่ผ่านมาปลิงควายสามารถใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ในสมัยโบราณ โดยการนำปลิงมาใช้ฟอกโลหิตด้วยการดูดเอาเลือดเสียออกจากแผลได้เป็นอย่างดี และในปัจจุบันปลิงควายสามารถใช้ในการบำบัดโรคได้เช่นกัน เนื่องจากมีสารฮิรูดินที่ช่วยในการยับยั้งการแข็งตัวของเลือด
นอกจากนั้นพวกปลิงเนี่ยนะมีสารพวกฮีรูดินใช่ไหมครับสารที่ป้องกันการแข็งตัวของเลือดซึ่งทางการแพทย์ก็มีการใช้ในต่างประเทศแต่บ้านเราอาจจะยังไม่ใช้มากนี่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการนำไปใช้ประโยชน์ยิ่งมีหลายชนิดก็จะมีลักษณะของ สารที่แตกต่างกันซึ่งก็จะใช้ในแง่มุมในประโยชน์ที่ต่างๆกันด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการข่าวการศึกษาแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม คุณกิติกรนันทวงศ์ดิฉันดารณีโตรื่น พร้อมและทีมข่าว ETV ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ